ฮัลโหลวะเหลฮัลโหลวะเหล วันนี้เราอยู่กันกับ Standoff สอง นะฮะ อยู่กับอยู่กันกับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะฮะ มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นหรอก มันก็ เกมนี้มันก็เปิดมานานแล้วล่ะ เป็นเกมเป็นเกมแนว Counter Strike นะ นี่ มีสติ๊กเกอร์ให้ใส่วะ ใส่นี่แล้วกันนะ สล็อต ยู เอ็ม พี ใช้บ่อยสุดละ ไม่ใช่แล้วตายเยอะ <laughs> อ่าเจอเกมละ ลงแรงเลยนี่ ไม่ได้วอร์มไม่ได้แหละ ไม่ได้อะไรทั้งนั้น deathmatch ไม่ได้เล่น Sandstone ว่ะ ก็เพิ่งโหลดกลับมา ก็เพิ่งกลับมาโหลดมาเล่นนะ เขาเรียกอะไรนะ กลับมาเล่นดิ เออ เพิ่งกลับมาเล่นนะ ก็ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ อุ่นเครื่องว่ะ ไป ผมจะให้คุณดูว่าฝีมือผมกากขนาดไหน ในการเล่นเกมแนวนี้ เฮ้ย เอาเฮ้ยเอ้ยอื้อหือ โอ้ยโอ้ยแฟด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 ขาวจั๊ว ควันอีก อื้อหือทั้งไฟทั้งควันอื้อหือไปหมดเลย ที่โลกมึง ปามาร์ทนะ อุ่นเครื่อง อ่ะเริ่มละ ช่วงซื้อเกาะละกันกับครีม ถึกขึ้นมาหน่อย พร้อมจะลุยกันมานานแล้วอาหารโย่ แคมป์ตรงไหนดีวะหนีแล้วกันนะ วิ่งกลางล่ะ วิ่งกลางวะ ได้คนหนึ่งเว้ย ได้คน ไปไหนวะไอ้คนข้างในอะ รีโหลดละเห็นละ นี่ ไอ้เหี้ย อ่ะ ยู เอ็ม พี แล้วกันแล้วก็เกาะใหญ่ เออเฮ้ยเราก็ยิงได้เหมือนกันนี่หว่า วิ่งกลางแล้วมั้ง โอ้โหโอ้ยยิงทะลุมา จ่ายตำแหน่งให้เพื่อนมันแล้วล่ะ <laughs> ได้หนึ่งแต่อีกคนหนึ่งไม่ได้วะ เฮ้ยเพื่อนโจรมุมตึก คนญี่ปุ่น ฝั่งนู้นเหลือคนเดียวละ อยู่แถวนี้แหละหนูอยู่ข้างบน หน้าต่างเพื่อนเห็นมันอะ เออ กูจ่าย <laughs> เป็น เอ็ม สี่ แล้วกันนะ เปลี่ยนที่เล่นบ้างดีกว่า โอ้ยโอ้ยโดน อืม อ้อเรียบร้อย เรียบร้อยหมด <laughs> วันเล่นที่เดิมมาดีแล้ว หาแล้วตังค์เราจะหมดแล้ววะ เล่นที่เดิมมาดีแล้วล่ะเนี่ย โจรมุมตึกนะ เขาไม่ได้โจรมุมตึกกูตำรวจมุมตึก มาแล้วระเบิด โอ้ขาว ขาวจั๊วเลย สวย ได้หนึ่งวะ เฮ้ยไฟ สมาธินิดนึง ไอ้นี่มันแหลกๆวะ เฮ้ยแหลกๆวะไอ้ตัวนี้ <laughs> ที่วับไปวับมาที่เซิร์ฟเวอร์กากแท้วะ ขออนุญาตเพิ่มเสียง รู้สึกเสียงตีมันเบาเหลือเกิน มาละ รีกลางเหมือนเดิมป่าวะ เป็นตำรวจมุมตึกละ โอ้ย ไม่ได้วะ ขอปืนดิ บี มาแน่ หน้าเราเนี่ยเรียบร้อย กูพยายามอยู่นี่ไง โอ้ย อย่าเล่นกันได้ไหม ฟิวยัง เอา โอ้ย เออ กูนึกว่าเพื่อนมองระเบิดเล่นนี่ <laughs> หงางแฟดละปลาไป นี่ไปยืนทำอะไรบนนั้นพ่อหนุ่ม ฟุกล้วนๆเมื่อกี้ มาอีกวะ รีโหลดแป๊บแล้วกัน บันไลแล้วเลยกูคนเดียว ฮึม มึง มึง มันรู้แล้วเรามาทางนี้ นี่ไงมาดักละ ขึ้นบน ทันไหมเนี่ย อืมไม่ทันวะ เล่นเป็น เอฟ สิบหก เลยแล้วกัน นี่มีกล้องให้ด้วย เจ๋ง ติด เอ คอกซะด้วย โอ้โอ้โอ้ยขาวขาวขาว เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้า เฮ้ย เพื่อนเรามองเท่งว่ะ เห็นละ เฮ้ย อยู่ในอุโมงค์ไงพวกนี้ โจรมุมอุโมงค์ ไอ้พวกนี้ไปชอบวิ่งอุโมงค์กันวะ เอ้ยเอ้ยยิงตูดกูละ เฮ้ย กลาง นี่มาแล้วข้างหน้าเนี่ย ผมไม่วิ่งมาดู เอ เอ ก็ไหล พอวิ่งไปก็ไป บี ไม่ทัน แต่เป็น เอ็ม สิบหก ก็ดีแล้ว เอ็ม สิบหก ติดจุก มันยิงดีกว่า ไอ้ปืนติดสโคปเมื่อกี้อีกนะ ดูดิ มาละ โอ้ย ออกมาไหม ปืนหนึ่งโผล่อะ ตรงนี้เพื่อน รีโหลดแป๊บ ชึ หยิบปืนเพื่อนมาเล่นดีกว่า เปลี่ยนฝั่ง ไอ้เหี้ยโจรบุกตึกมันยังไม่ไปอีกยังอยู่ โอ้โหเพื่อนเราเป็นสองร้อยมันเล่นไปได้ไงวะ โอ้โหเพื่อนสามร้อยร้อยกว่ามึงเล่นไปได้ยังไงเนี่ยปิง อ๋อขาวขาวขาว โอ้ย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  โอ้ไม่ตาย ไอ้เช่นนัดเดียว ไอ้ปืนพกโจรมันยิงสามนัดแบบเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอวะ เซ็งว่ะ เพื่อนทำไง ลงบนหัวเพื่อน ได้ยินเสียงปะ สวย อูซี่แล้วกันเกาะใหญ่ปะ เฮ้ยวับวับงี้เน็ต ผ่านนะ ไม่มานะไปละโว้ย โอ้ยจอ หน้าต่างปิดไม่ได้หรอวะ แล้วกูก็ล่วงไง มันได้ยินเสียงเราละ สวย ไอ้คู่ยิงว่าโคตรเยอะเลย <laughs> โอ้เราไม่อยู่หัวตารางแล้วว่ะเสียใจ เล่นเป็นแต่ฝั่งกันฝั่งบุกไปไม่เป็นเลยนะผมนะ เฮ้ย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  ขออนุญาตใช้สมาธิ เฮ้ย โอ้ ไม่ตายกูยิงเลยกูเนี่ย เพื่อนเราโลกวิ่งไปเรื่อยแล้ว เอ๋วิ่งดิเอ๋วิ่งวิ่ง เหลือคนเดียวแล้ว ฟันวะ อ้าว เพื่อนวาร์ปงี้วะ ฝั่งนู้นเหลือสอง เจ็บหนักหนึ่งอันที่แน่ๆ มาละมาละเอ้าโอ้โหเพื่อนหลบเออ ญี่ปุ่นแบกเว้ย ไป รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม ไม่ใช่แอบกู้หรอกมันไม่กู้เว้ยชนะละ สวย เฮ้ย โอ้พลาดหลายช็อตจัดไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี เลย ไม่ได้ M เลยพลาดหลายช็อต เอาละฮะก่อนจากไปจากกันไปเปิดกล่องเล่นดีกว่านี่สองกล่องไปเปิด ได้อะไรเฮ้ย การคอมมอนเนี่ย กูลุ้นทำไมเนี่ย มาอีกสักกล่องได้อะไรได้อะไร ขาวแล้วล่ะ กูคงไม่ได้แดงหรอกนั่น อย่างน้อยก็มี skin สวยๆใส่กับเขาบ้างแล้ววะ พอกันไว้แค่นี้ดีกว่ากับ Standoff สองนะฮะเกม cs go มือถือ ฉายามันนะนะ ของเราก็จบไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย ไปละ